เอากองความ
บัดนี้พวกเราชาวทีมงานเลียงอีลานหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา มอบความสุขให้กับพี่น้องแล้วครับ
พ่อจะเปิดผ้ากัง มาเรียกหมอลำน้องไม่อย่าพากันเฝ้าสันสานเลยสเป็นแรงใจให้ลูกหลาน ตั้งวงมาสามปีว่าจะมีมือนี้ที่ได้รับงานสุขนาแห่งเป็นตายานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา เล่นมือนี้เพราะว่าซ้อมกันมือวานเรื่องผลงานพอรับปากกันน้องนะ นักดนตรี ก็มีแต่ส่งขี้ยา
เอาเอาเอา เอาเอา
บอดเอ้ยบอด
ผู้ใดละกองไปเสือบัด
แต่กูสงสัยมึงกับพ่อแห้งแหละมาตีกองจังสี่อีก
เออ
โอ้กะสิมุนอุ้ยปุ้ยคือซื้อคณะนี่กูลาออกจากโคโสกนะกู
โอ้ยข้อยก็บ่อยู่คือกันล่ะ
ที่ไปใส่บาตรดิ
หารถคนขี่แต่ได้หาจังกัน
เอาซะนี่
ฮะ
อันขอโทษขอโทษพี่น้องแหละเด้อค่ะเนอะเด้อก็ตาบอดน้องให้อภัยกันแน่
อัน เอา เอาเฮ็ดยังเฮ็ดยังไง
เอาให้มุกให้เอาพระเอกออกมาซะก่อนซะ
ฮะ โอ้
เด้อผิดซะนี่เด้อ
อยากอยากเล่นต่อ
จ้าให้เล่นต่อสักก่อนเถอะ
เอาเอา
บ่เล่นนะมึงเด้อต่อนั่น
เป็นหยังอ่ะ
ไม่ยัง
โอ้ยตอนแล้วป่วยอยู่สองมือสามมือ
เล่นต่อไปเพราะไม่เล่นต่อ
โอ้
เออเอาเอาเล่นซะเล่นซะ
เออเออเอาผู้บรรยาย
เล่นฟอเล่นฟอแล้ว
เอาต่อไปฟังล่ำสนะพี่น้องเอ้ย
เออเบิ่งพระเอกก่อนนี่เนาะ
ผู้ฟังเอ้ย
แม่ยังละผู้เว้าเอ้ย
โอ้ย มาเบื่อแต่พวกบอกตาบอด ผู้ฟังเอ้ย
อืม
ผู้ฟังเอ้ย
อืม
เหลียวมาเบิ่งทั้งพี่บักตีกองสิปากแตก
ขั้นเหตุการณ์จังซี่โตคอยสิเล่าหลบ
โลกเมียงเลย
ย่านปากแตก
พี่น้องเอ้ยเอฟเอฟห้องอย่าเฝ้าว่าเสียงกบเด้อ หาเป็นงูตามทางตอดตายบ่มีหูใด เบเบห้องงัวเฮาอย่าเฝ้าว่าบัดถ้าเป็นสัตว์เสียเสือสร้างสิคาบข้อมวลมวลก็ได้
ลบห้ามองลี่ก่อน
ภาคแล้วออกไปเลย